ครับวันนี้มาชมบรรยากาศงานลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลสูงเนินเนาะที่เทศบาล ตำบลสูงเนิน แต่ปีนี้ก็จัดแบบเงียบๆไม่มีการละเล่นใดดอก มีประกวดกระทงเฉยๆประกวดกระทงตามละชุมชน แต่ละชุมชนเนาะ พามาชมบรรยากาศ งานลอยกระทง แต่ก็ไม่มีการละเล่นก็มีขายของมีอะไรปกตินี่แหละ มีขายของปกติแต่ก็ไม่มีการแสดง ป๋าสวัสดีครับ น้องจุ้ยอยู่ไหน เนี่ย อาชีพเกียจเดิน <laughs> เดินหลายรอบ เอาชมบรรยากาศพาไปชมบรรยากาศ งานลอยกระทง แบบนี้ก็มี ไม่หลายไม่หลายอยู่คนก็มาหลายอยู่นะ แต่ก็ไม่มีการแสดงหรอกไม่มีการแสดง มีประกวดกระทงเฉยๆการแสดงไม่มีมีการประกวดกระทง กระทงสวยงาม แต่ไม่มีการอะไรนะในกระขายของปกตินี่แหละ มาชมพาชมบรรยากาศ ก็มีขายของปกติมีพัดหมี่ด้วย มีพัดหมี่พัดไทยนะ มีพัดหมี่มีพัดหมี่พัดไทย บรรยากาศมีขายของด้วย
ดูหุ่นจะมั่งมาหุ่นอย่างกระถังแล้ว
ครับโดยมากจะมีร้านค้าเยอะ มีร้านค้าเยอะ มาชมบรรยากาศการลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลสูงเนิน แต่ที่ลอยในวัดเขาเรียกวัดใหญ่ติดกับเทศบาลนี่แหละลอยที่วัดใหญ่ ลอยที่วัดใหญ่แต่งานก็จัดอยู่เทศบาล แต่พูดถึงก็คนหลายอยู่นะ โดยมากคนก็จะมาลอยแล้วก็กลับกันก็ไม่มีการเล่นอะไรหรอก ไม่มีการแสดงอะไรก็มีแต่กระทงเฉยๆมีแต่กระทงสวยงาม ก็พามาชมบรรยากาศงานลอยกระทงแต่เป็นเงียบ แต่ก็ถือว่าผู้คนก็มาหลายอยู่ มาลอยก็กลับลอยเสร็จก็กลับกัน ก็มีการร้านค้าก็มีร้านค้าขายของอยู่ มีร้านค้าขายของ กางเกงโอ้กางเกงมีที่สวยๆงามๆเลย
สวยๆเลยจ้า
มีใส่ผมบ้างไหมเนี่ย <laughs> มีแบบยีนยืดไหม ยีนยืดมีไหม มียีนยืดไหม
ยีนยืด
เออ
มันมีแต่
นี่ธรรมดาเนี่ย
ธรรมดา
ถ้ายีนยืดจะใส่ได้นะ เดี๋ยวมาชม มีไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไรครับผม <laughs> มาชมบรรยากาศว่าจะไปหาซื้อกางเกงก็ ไม่มีไส้ผม <laughs> ไส้เล็กแต่มีเนี่ยมีแต่ไส้บิ๊กบิ๊กไม่มี <laughs> เอว ว่าอยากจะบอกไส้ดอกพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะบอกไส้เจ้าของดอก ขนาดแม่ค้าเขายังมองว่าไส้นี่ไม่มีดอกเด้อว่ะ <laughs> ก็พามาดูมาชมบรรยากาศว่าจะไปซื้อกางเกงก็เลยใส่เจ้าของไม่มีเลยไม่เอาดอก ก็พามาชมบรรยากาศงาน ลอยกระทงที่เทศบาลตำบลสูงเนินแต่ไม่มีการเล่นอะไรดอกมีประกวดกระทงสวยงามเฉยๆ แล้วก็มีร้านค้าขายของ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานลอยกระทงที่เทศบาลตำบลสูงเนิน ก็ จัดอย่างนี้ก็ดี <laughs> ก็ถือว่าดีนะแหละก็จัดทุกแต่ทุกปีจะมีการเล่นทุกอย่างนะมีประกวด กระทงประกวดหนูน้อยเนี่ยนพมาศแล้วก็ประกวด นางนพมาศประกวดหลายอย่างทุกปีทุกปีจะมีการเล่นการแสดงแต่ปีนี้ไม่มีการแสดงอะไรนะไม่เงียบ ก็ธรรมดาเฉย บางคนเขาลอยเสร็จเขาก็กลับบ้านเขา ไม่มีการเล่นไม่มีอะไร ก็เขาก็มาเดินหาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันเนี่ย ตอนนี้เขาก็มีจับจ่ายใช้ของเนี่ย ซื้อ100ก็จ่าย แต่แค่ครึ่งนึง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศก็มีเขาขายกระทงก็มีบางคนเขากระทงมาลอยก็มี
ได้ยัง พี่เฟิร์นจะเอาอะไรก็ซื้อเลยนะ
พามาชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศงานลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลสูงเนินแต่ลอยในวัดเด้อลอยในวัดใหญ่ ลอยที่วัดใหญ่นี่อยู่ที่เทศบาลเนี่ยอยู่ไกลๆก็วัดนี่แหละ โอ้ร้านค้าขายกระทงก็หลายด้วยเนี่ย สองฝั่งเลยกระทงมีแต่กระทงสองฝั่งเลยเนี่ย กระทงฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มี กระทงมีราคา20 บาทก็มี50 บาทก็มี30 บาทก็มีหลายราคามีการสแกนด้วยนะมีการสแกนด้วยเด้อพี่น้องเนี่ย สแกน ได้หลายยาย
ค่ะพอแสดงว่าลอย
บรรยากาศ พี่น้องก็หลั่งไหลมาการลอยกระทงเนาะ กำลังกลับก็มีมาก็มีตอนนี้ผมลอยเสร็จแล้วผมก็จะกลับแล้วตอนนี้ <laughs> จะเดินหาดูซื้อของก็จะกลับบ้านแล้ว ก็ไม่มีการละเล่นอะไรดอก ลอยแบบเงียบๆลอยแบบ สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนก็ ลอยแบบนี้เราไม่มีการละเล่นอะไรสมัยก่อนก็แต่ก่อนแรกๆเลยผมจำได้มีลิเก มีหนังแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ก็จัดแบบนี้ปีนี้เงียบๆปีนี้จัดแบบเงียบๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานลอยกระทงสืบสานประเพณีลอยกระทงที่เทศบาลตำบลสูงเนินเนาะ ที่เทศบาลตำบลสูงเนิน พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศเนี่ย ตอนนี้พาพี่น้องก็กำลังมากันนี้กำลังกลับก็มีเนี่ย บางคนเขาก็จะไปหาซื้อของเขากลับบ้านแหละ ผมก็จะไปหาซื้อของก็จะกลับบ้าน ไปหาซื้อลูกชิ้นก็กลับบ้านแล้วเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานลอยกระทง แต่คนก็หลายนะปีเดียวแต่คนหลายทุกปีเลยงานลอยกระทงที่เทศบาลตำบลสูงเนินคนหลายทุกปี
มีหลายแบบค่ะ หนูยังไปขับบ้านเนี่ย10 บาท
คนหลายเดี๋ยวพี่น้องคนหลายอยู่เนี่ย
อย่างเคยบ่ได้
ดูว่าคนหลายดูพี่ ไปไหนกันโอ้ยยายหลานนี่ นั่นได้อะไร
อาหารปลา ขึ้นดิ
นั่นแหละบรรยากาศ ลอยกระทงที่เทศบาลตำบลสูงเนิน ร้านค้าหลายหลายร้านค้าอย่างมากเลยเนี่ย ร้านค้าเต็มเลย บรรยากาศการลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลสูงเนิน ร้านค้าโอ้ร้านค้าคนก็หลายหลายร้านค้าก็ดังหลาย ร้านค้าร้านค้าก็มีขาย ร้านค้าหลายเด้อร้านค้าเต็มเลยนี่ ของกินหลายอยู่เนี่ย มีของกินเลยเต็มเลยเนี่ยจะกินอะไรก็เลือกกินได้เลยเนี่ย มีส้มตำก็มี
มีร้อยหมด
นี่กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งด้วย
เอ้ยนี่น่ามาพ่อไหม
ร้านค้าก็หลายจะใช่เด้อเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ในคนเข้าแถวเลยเนี่ย มันถึงจะอร่อยนะลูกชิ้นร้านเนี่ย ลูกชิ้นด้วยปลาหมึกปิ้งด้วยนี่ ปลาหมึกปิ้งปลาหมึกปิ้งด้วย คนอย่างหลายเลยรอซื้อปิ้งออกไปทานเลย อันนี้ก็ไก่ทอด ไก่ทอดก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย ของกินหลายอยู่ของกิน กินของกินก็
เดินตามไปว่า
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ
เท่าไหร่ใคร ใครอายุเหรอ
ยุ้ยผู้ชายนะอยู่ฝั่ง
ใครวะที่ไหนวะ
ยุ้ยผู้ชายอยู่ห้อง
กำลังคนเขากำลังมาก็มีกำลังกลับก็มี โอ้ดูเนี่ย กุ้ง กุ้งอบก็มีกุ้งทอดก็มีเนี่ยโอ้มีหลาย มีหมูทอดเลยหมูทอดกระเทียม ข้าวเหนียวโอ้เลย คนยืนรอเต็มเลยเนี่ย อันนี้ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มี หมูสามชั้นทอดก็มีโอ้มีหลายอย่างลูกชิ้น ลูกชิ้นก็ออกไปทันเลยนู่นลูกชิ้น ลูกชิ้นออกไปทันเลยนู่น บรรยากาศต่อเลยพี่น้องเนาะเมื่อกี้แวะซื้อของ <laughs> แวะซื้อลูกชิ้นตอนนี้ก็ มาชมบรรยากาศคนเขากำลังไหลมาเต็มเลยเนี่ยกำลังมาเต็มเลย บางคนก็มาซื้อบางคนก็มาซื้อของบางคนก็ลอยกระทงเสร็จก็กลับบ้าน บางคนก็มาเดินหาดูกับข้าวซื้อของกิน ก็พามาดูมาชมบรรยากาศงานลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลสูงเนิน โอ้คนหลายนะปีนี้ แต่พูดถึงคนหลายทุกปีเลย
ยังไม่ถึงทีย่าเลยทีย่า ผมมุดลงโต๊ะเลยอะทีย่า
บรรยากาศ
สวัสดีครับ วอนครับสวัสดีครับ คิดนานหน่อยครับ
หมดแล้ว เออเดินนะ
สวัสดีครับครูอ้อยครูอ้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เงียบเนาะ คนก็มากแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่มีการเล่นนะคนมากถือว่ามากเลยนะ แต่มากทุกปีเลยปีที่แล้วก็มากแต่ปีที่แล้วก็จะมีการเล่นหลายอย่างแต่ปีนี้ไม่มีการเล่นแต่คนก็มากอยู่
เล่นก่อนนะไปว่าแล้ว
ร้านค้าก็ได้หลายคนโดยมากเขาจะมาซื้อของกินกันหลายเลย ว่าคุณที่ได้ไหนลูก
เดี๋ยวเพิ่งขาย
ไหนไหนไม่ให้โอ๊ตอันไหน
เดี๋ยวผมเพิ่งหายไข้เนี่ย
เอาหายไข่เป็นไข่
วานไปตรวจเจอไข้หวัดใหญ่3 คนอยู่โรงพยาบาล
เนี่ย
ก่อนวานเนี่ย3 คน
กูต้องปิดเสียง มาชมบรรยากาศ โอ้คนซื้อของเต็มเลย
ได้ยังครับพี่
ก็ปี
ที่นี่ก็ ไม่ได้เด่น คนก็กำลังมาก็มีกลับก็มี ผมก็กำลังกลับแต่ตอนนี้ <laughs> กำลังกลับเลยพี่น้องเด้อตอนนี้เอาพามาดูมาชมบรรยากาศงานลอยกระทงที่เทศบาลตำบลสูงเนินตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากดเรือกดไลค์ให้ก็ขอกราบขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเริ่ม